แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว เอ ยู นะครับ ตัว เอ ยู เป็นแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับ เราจะนะครับให้ความสำคัญกับโซนแนวต้านนะครับ โซนแนวต้านแรกนะครับจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกเจ็ดสี่ห้า นะครับ ถึง ศูนย์จุดหกเจ็ดห้าหก โซนแนวต้านที่สองนะครับ จะอยู่ที่โซนแนวต้านราคา ศูนย์จุดหกเจ็ดเจ็ดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดหกเจ็ดแปดศูนย์ นะครับ เราจะรอสัญญาณนะครับ ให้ขึ้นมาทดสอบนะครับ Retest Pullback ทดสอบที่โซนแนวต้านที่ หนึ่ง หรือโซนแนวต้านที่ สอง นะครับ แล้วเราจะรอสัญญาณ พี เอ Sell ของแท่งเทียน Time Frame เอช หนึ่ง ครับ เมื่อมีสัญญาณ พี เอ Sell เราจะ sell คำสั่งลงมานะครับ และมาเก็บโซนกำไรนะครับ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดหกหกห้าสี่ ส่วนการวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้าของคู่สกุลเงิน เอ ยู นะครับ เราจะวางคำสั่งตัวของ Sell Limit เนี่ยที่โซนแนวต้านนะครับ เราจะวาง Sell Limit ที่โซนแนวต้าน ศูนย์จุดหกเจ็ดห้าหนึ่ง แล้วก็วางนะครับ Sell Limit ที่โซนแนวต้าน ศูนย์จุดหกเจ็ดเจ็ดห้า Stop Loss นะครับ เราจะอยู่ที่แนว swing high นะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดหกเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด ส่วน ที พี นั้นเราจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกหกแปดแปด กับ ศูนย์จุดหกหกห้าสี่ ชุดนี้เป็นแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว เอ ยู นะครับ